ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 102 ข้อที่ 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่พระองค์ยังคงเดิมและปีเดือนของพระองค์ไม่สิ้นสุด และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน กิจการของอัครทูตบทที่ 17 ข้อที่ 28 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ด้วยว่าเรามีชีวิตและไหวตัว และเป็นอยู่ในพระองค์ ตามที่กวีบางคนในพวกท่านได้กล่าวว่า แท้จริงเราทั้งหลายเป็นเชื้อสายของพระองค์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของวันอันยากลำบาก ลูกเอ๋ย จงตื่นตัวเพื่อรับมือกับทุกๆความท้าทายที่เจ้าต้องเผชิญตลอดเส้นทางเดินของเจ้า ในขณะที่เราเดินไปด้วยกันบนหนทางที่ยากลำบาก ขอให้เจ้ามั่นใจด้วยรู้ว่า เราสามารถรับมือกับทุกสิ่งได้ด้วยกัน ความรู้นี้ประกอบด้วย3ส่วน คือ ความสัมพันธ์ของเจ้ากับเรา คำสัญญาของเราในพระคัมภีร์ และประสบการณ์ความทุกข์ยากในอดีตที่สามารถผ่านมาได้ด้วยดี ลูกเอ๋ย ลองมองย้อนกลับไปดูชีวิตของเจ้าที่ผ่านมา แล้วดูว่าเราได้ช่วยให้เจ้าผ่านวันคืนอันยากลำบากได้อย่างไร หากเจ้าเริ่มคิดว่าพระองค์ทรงช่วยเราจริง แต่นั่นมันตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้ จงจำไว้ว่าเราคือใคร แม้ว่าเจ้าและสถานการณ์ของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่เราเหมือนเดิมอยู่เสมอทุกวันทุกเวลาเป็นนิจ นี่คือรากฐานของความมั่นใจของเจ้า เจ้าจะมีชีวิตและเคลื่อนไหว และเป็นอยู่ในเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระองค์ แค่ผู้เดียวเกินพอ